อ่ะวันนี้มาเข้าเรื่องหลักของเรากันดีกว่าก่อนจะไปคุยสัพเพเหระกัน
อืมอืมอืม
ก็คืออยากจะรู้เรื่องของการใช้
ครับ
Timeframe กับการลงทุน แต่ละคนเชื่อมั่นว่าน่าจะมีรูปแบบของการอ่านข้อมูลเนาะในการใช้กราฟเทคนิคช่วยประกอบด้วยอะไรเงี้ยอ่า
อือฮึ อ่าฮะ
อยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะพูดถึงเรื่องของ Timeframe เนี่ยนะเออแต่ละคนมีใช้ Timeframe อะไรกันบ้าง แล้ว Timeframe ที่ใช้เนี่ยมัน มันคุณใช้ Timeframe เดียวไหมหรือใช้หลาย Timeframe แล้วแต่ละ Timeframe มันมีประโยชน์อะไรยังไงอ่าใครอยากเริ่มก่อนครับ
อืม ให้พี่ๆเลยดีกว่าครับ
อ่าพี่ป๊อกพี่ป๊อกท่านแรก
เพลงเพลงมึงก่อนเลย
ยกอยู่ครับ
เพลงมึงมึงก่อนเลย
อ่า ไม่ได้ยินเสียงเพลงอ่ะเพลงกดเปิดไมค์ยัง ได้ยินเบาๆ เปิดลำโพงหน่อยเปิดลำโพงหน่อย เบา <laughs> เดี๋ยว
อืม
อ่าเดี๋ยวเพลงเราค่อยเปิดลำโพงแล้วกันเนาะเราค่อยเปิดลำโพงแล้วกันก็เดี๋ยวเป็นพี่ต้องก่อนก็ได้โอเค ส่วนตัว ส่วนตัวส่วนตัวต้องบอกว่าใช้หลากหลาย time frame พร้อมๆกันแล้วกันเนาะส่วนตัวชอบมองภาพใหญ่ๆไว้ก่อนโดยเฉพาะยิ่งภาพ
อืม
time frame week เนี่ยจะชอบที่สุดชอบที่สุดอืมแล้วก็ถ้าเกิดจะลงทุนจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ time frame ที่เล็กกว่าเล็กกว่า day เล็กกว่า day ส่วนใหญ่ก็จะดูประมาณสักสามสิบอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะดู
อืมอืมอืม
เรื่องอื่นประกอบแต่ว่า time frame หลักๆเนี่ยเอาไว้ดูเรื่องของโมเมนตัมมากกว่าว่าเฮ้ยโมเมนตัมของภาพใหญ่กับภาพขนาดเล็กลงเนี่ยมันเป็นทิศทางเดียวกันไหมถ้าเป็นทิศทางเดียวกันส่วนใหญ่ก็จะลงทุนส่วนใหญ่ก็จะลงทุนแต่ถ้าเกิดมันขัดกันส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าก็รอรอสัญญาณรอ
อืมอืม
confirm ก็ข้อดีของการใช้ time frame ใหญ่ ถ้า time frame เล็ก time frame ใหญ่ไปด้วยกันมักจะให้ผลที่ดีให้ผลที่ดีแต่ถ้าเกิดว่า
อืมอืม
มันขัดกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะตกรถตกรถตกรถ คือหุ้นคือหุ้นเนี่ยบางทีแบบ time frame ใหญ่ยังลงอยู่เลยแต่ว่าขนาดเล็กมันไปแล้วอ่ะเออก็ทำให้ตัวของการลงทุนอาจจะพลาดโอกาสหลายๆครั้งไป
อืมก็คือพี่ดูดูอันยาวๆมาก่อนเสร็จแล้วก็มาดูอันสั้นด้วยไม่งั้นเดี๋ยวกูถ้าเกิดดูอันยาวอย่างเดียวอ่ะมันโอกาสตกตกรถสูง ถูกไหม
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วจะดูพยายามดูอันยาวเป็นหลักแล้วก็พยายามใช้อันเล็กในการเลือกเข้าลงทุน
อืม
อ่าคืออันยาวเนี่ยจะพยายามดูโมเมนตัมของการสู้กันของราคา
อืม
demand supply นี่แหละเออว่าเฮ้ยของใครมาแรงกว่าโมเมนตัมมาไหมเอออาจจะมี volume มาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือหลักๆจะใช้ time
อืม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 
ที่อาจจะเป็น week ซะส่วนใหญ่ในส่วนตัวนะชอบดู time frame week เป็นหลักอ่าแล้วก็เอา
อืม
time frame day กับ time frame ที่เล็กลงหกสิบ สามสิบเนี่ยมาดูประกบกันว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วไปทิศทางเดียวกันโมเมนตัมเดียวกันแล้วก็จะมีกรอบด้านบนอ่าซึ่งซึ่งมี upside อยู่อย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าเลือกเข้าลงทุนก็คือใช้ time frame ใหญ่เป็นหลัก
อืม
ก็จะ delay หน่อยฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่า time frame ใหญ่ใช้กับหุ้นตัวเล็กได้ไหมก็ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยพอได้นะ future เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ ก็ก็จะใช้ time frame เล็กในการตัดออกเหมือนกันก็คือถ้ามันอยู่ใกล้แนวรับก็จะโอเคเลือกลงทุนด้วยโดยใช้ time frame นี้แหละ
อืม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 ใช้เครื่องมือเยอะไหมครับนอกจาก Timeframe หรือมีเครื่องมือไหนหลักๆที่พี่ใช้ประจำไหม
ไม่ค่อยมีได้ไหม
ไม่ค่อยมีใช้คือไม่ค่อยใช้
ไม่ค่อยใช่วันนี้วันนี้ขอหลักคือเรื่อง time frame ก่อนเพราะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมีผสมกัน
โอเคโอเคโอเคได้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 
เอออ่ะ time frame ก็คือจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยมอง time frame week แหละแต่ว่า time frame ที่ค่อนข้าง confirm ว่าโอเค week กับ day ไปด้วยกันเนี่ยมักจะเลือกหาลงทุนด้วย
อืม
time frame ที่เล็กลงเท่านั้นเองก็ใช้ week กับ day เป็นหลักสำหรับสำหรับข้าพเจ้านะแต่ว่าด้วยความที่ว่าลงทุนเนี่ยด้วยความที่ว่าลงทุนก็ระยะยาวนิดนึงอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่
อืมอืม อืมอืม
day trade ไงเพราะว่ากว่า day มันจะข้ามไปเป็น week กว่า week มันจะเห็นผลเนี่ยมันนานอ่ะเออมันนานนะแล้วก็ก็ใช้ระยะเวลานิดนึงก็คือไม่ใช่ไม่ใช่
อืมอืม
day trade ก็ส่วนใหญ่จะคือถือข้ามถือข้ามมาเป็นสัปดาห์
อืม
อืมส่วนตัวส่วนตัวโอเคพีทล่ะ
เอ่อเนื่องจากผมไม่ได้ trading บ่อยมากแล้วก็ไม่ได้ปรับพอร์ตบ่อยนะบ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะดู Timeframe ที่ค่อนข้างยาวอ่าแต่หลักๆเนี่ยคือถามว่าใช้ day ไหมก็ใช้นะผมใช้ทั้ง month ทั้ง week แล้วก็ทั้ง day ด้วยคือโดยปกติอะต้องบอกว่าเวลาเปิดเราเปิดอ่าดูกราฟเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น daily อยู่แล้วมันเป็นแบบ time frame frame day อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะดู day ก่อนแล้วก็ค่อยขยายดูว่าโอเค week มันมัน confirm หรือเปล่าและถ้ามองยาวๆเนี่ยถ้าเป็นแบบราย month เนี่ยถ้าเราถือยาวๆไปเนี่ยใช้ได้หรือเปล่าก็คือจะดูทั้งสามอันเลยเออคือบางครั้งเวลาเวลาผมดูเรื่องกองเนี่ยผมจะชอบดูตัว Index เป็นหลักถ้าจะดูอ่าสมมุติว่าจะดูกลุ่ม Tech ดู ยู เอส อย่างเงี้ยผมจะดู Index เป็นหลักก่อนว่าโอเคด้วย timing Index ณตอนนี้อ่าใช่ที่เข้าหรือเปล่าแล้วค่อยไปดูเจาะเป็น sector แล้วค่อยไปดูเจาะเป็นเอ่อสมมติว่าถ้าเป็นกองมันเจาะเป็น sector อยู่แล้วดูเป็นรายตัวลำบากแต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นรายตัวเนี่ยก็ค่อยมาดูเป็นเจาะเป็น daily อีกทีหนึ่งอืม
ก็คือสั้นสุดประมาณ daily
ใช่ใช่ไม่ลงไม่ไม่ไม่สั้นไปกว่านั้นแล้วฮะ
อ่าฮะ
ผมผมไม่ได้ดูแบบราย hour หรือรายแบบ tick อะไรเงี้ยไม่ได้ดูฮะ
อ่าฮะเพ้งเป็นไงบ้างปกติใช้ time frame ไหนในการเทรดบ้างชอบเทรดอะไรสั้นๆใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะบอกบอกก่อนเลย
อ๋อ Timeframe เนี่ยมันเหมือนกับท่าท่าหรือว่ากิจวัตรของแต่ละคนอย่างเงี้ย คนเราหนึ่งคนเนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยกิจวัตรเดียวหรือท่าเดียว ยกตัวอย่างเช่น <coughs> คนเราเนี่ยมันก็ต้องมีที่เขาพูดใช่ไหมมันก็ต้องมีกินนะมีขี้นะแล้วก็มีอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งที่มันเป็นคำทะลึ่งทะลึ่งนะแล้วก็นอนมีสี่อันอิริยาบถไอ้สี่อันเนี่ยถ้ากินเนี่ยถ้ากินเราก็กินไม่ซ้ำเหมือนกันเราก็กินนู่นกินนี่นะนะเราก็กินแต่เราก็กินทางปากนะกินแล้วเราก็ถ่ายนะวิธีการถ่ายเราก็ยังมีถ่ายหลายแบบนะถ่ายเหลวถ่ายบางถ่ายน้อยนะโดยเฉพาะถ้าเกิดไอ้ท่วงท่าที่สามเนี่ยที่เป็นท่าทะลึ่งเนี่ยนะผมมีหลายท่าเลยนะนะเรื่องนี้เนี่ยพี่ต้องเนี่ยถนัดที่สุดเลยชอบมาส่งอะไรไม่รู้ผมอยากไปประจำเลยนะ
ได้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 
สุดท้ายก็คือท่านอนนะท่านอนเนี่ยบางคนก็นอนตะแคงมั่งนอนคว่ำมั่งนอนอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราหนึ่งคนเนี่ยมันก็มีหลายอิริยาบถมีหลายท่าเปรียบเสมือนหุ้นเหมือนกันหุ้นก็ตัวเดียวกันตัวเดิม แต่พอเราพลิก Timeframe ดูเนี่ยเราจะเจออิริยาบถหรือเจอท่าไม่เหมือนกัน คราวนี้เนี่ยถามว่าผมเนี่ยชอบใช้อะไร หลักๆเนี่ยหลักๆเนี่ยสูงกว่า day ขึ้นไปต้องใช้ต้องบอกไว้ก่อนนะ สูงกว่า day ขึ้นไปก็คือพูดง่ายคือตั้งแต่ day ขึ้นไปเนี่ยต้องใช้ day week นะ quarter month yearly เนี่ยต้องใช้แต่คุณจะเลือกใช้มาเป็นเซตไหนเนี่ยแล้วแต่นะฮะ ส่วน Timeframe ย่อยลงมาเนี่ย Timeframe ย่อยลงมาเนี่ยก็สุดแท้แต่ว่าพวกคุณจะมีความสามารถในการอั้นปัสสาวะได้นานขนาดไหนนะถ้าคุณอั้นได้ อั้นได้นานนะคุณก็เล่น Timeframe แบบหนึ่งนะถ้าคุณอั้นไม่ค่อยได้คุณก็อย่ามาเล่น Timeframe เล็กๆนะฮะเพราะเวลาคุณเล่น Timeframe หนึ่งนาทีเนี่ยพอคุณปวดเยี่ยวมาเนี่ยนะคุณโอ้โหมันทรมานมากไม่เชื่อลองดูนะฮะ ลองดู ลองดูนะครับลองดูได้เลยนะไม่รู้ใครใครเคยอั้นบ้างแต่ผมเคยอั้นนะผมเคยเล่น ที เฟก เนี่ยรายหนึ่งนาทีนะ แล้วก็โอ้โห ผม short ตั้งแต่ <coughs> short ตั้งแต่ double top อะ
อืม
นะแล้วมันก็ถูกโป๊ะเลยแล้วมันก็ลงนะลงแบบ ลงสามแท่งติดเลยนะสามแท่งติดเลยนะโอ้โหยาวๆอ่ะยาวๆนะ แล้วมันก็ยื้อๆอยู่ตรงนั้นแหละแต่สามแท่งติดของหนึ่งนาทีเนี่ยมันประมาณจุดครึ่ง นิดเดียว นะ
อืม
นิดเดียวแต่ผมต้องนั่งโอ้โหนั่งทนลุ้นกับความยาวของแท่งมันมันโอ้โห นะก็ก็ปวดฉี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Timeframe เนี่ย Timeframe เนี่ยเลือกเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองแต่มันมี trick ของ Timeframe อยู่ว่า สมมุตินะ สมมุติตอนนี้เนี่ย <coughs> เราเล่นเราเล่น Timeframe Day ไม่ว่า Timeframe Day จะเหนือ Moving Average ไม่ว่าแท่งสุดท้ายจะเป็นแท่งเขียวแล้วก็ปิด high เหนือกว่าสองแท่งก่อนหน้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นสัญญาณของทิศทางขาขึ้นนะ
อือฮึ
พอเราเจอทิศทางในสัญญาณขาขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหา pattern หรือหาท่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเข้านะแปลว่าอะไรแปลว่าคุณก็ย้อนย้อนดู
อืม
timeframe ย่อยๆหนึ่งนาทีห้านาทีสิบห้านาที timeframe ไหนก็ได้นะแล้วคุณลองดูว่ามัน form form pattern อะไรขึ้นมา อย่างเช่นมันบางทีมัน form pattern เอ่อ double bottom นะ double bottom ก็ ก็เข้า นะแต่ตอนที่คุณย้อนแต่ถ้าตอนแต่ถ้าเกิดตอนตอนเนี้ย time frame day เนี่ยมันเป็นสัญญาณเขียวเนี่ยคุณย้อนไปดูห้านาทีหนึ่งนาทีเนี่ย double bottom มันจะเกิดแล้วนะผมบอกไว้ก่อนเพราะว่า time frame เล็กมันจะเกิดขึ้นก่อน
หือ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใครที่ไปเรียนกราฟเทคนิคหรือว่าไปเรียนอะไรกับใครที่แบบเออนี่ไง นี่ไง double top แล้ว double bottom แล้วเนี่ยผมเข้าตรงนี้แหละมันมั่วนะมันมันเฉลยแล้วนะมันอย่าไปเชื่อมันนะ นะตอนณจุดที่มันเป็น double top หรือมันเป็น double bottom นะคุณนึกดูดีๆนะ เป็น double top หรือเป็น double bottom เนี่ยอันนั้นเขาเรียกทรง breakout มันจะไปต่อหรือมันจะหลุดต่อนะฮะแต่พอมันไม่ไปเสร็จปุ๊บแล้วมันหลุดกลับมันวกกลับเนี่ยมันถึงจะเป็น double top หรือเป็น double bottom นะฮะไอ้พวกที่มันบอกเนี่ยโอ้ยนี่ไงเนี่ยลงมาเนี่ยเข้าตั้งแต่ double top แล้วนะโอ้แม่งโม้ คีโมไอ้พวกนี้อย่าไปฟังมันนะ triple top หรือ triple bottom ก็เหมือนกันนะฮะลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนัยยะของการเลือก time frame เนี่ย มีความสำคัญแต่ว่า ไม่มากเท่ากับการ มี มี scenario ของทิศมี bias ทิศทางอยู่ในตัวแล้ว สมมติตอนนี้คุณมี bias ทิศทางอยู่ว่าคุณจะเล่นขึ้นนะนะถ้ามันจะเล่นขึ้นเวลาคุณมองเนี่ยกราฟเนี่ยมันจ่อนะมันจ่อแปลว่าคุณมองเป็น breakout แน่นอนแต่ถ้า scenario ของคุณเนี่ยมันเป็นลงนะเป็นลงมองลงเนี่ยเวลากราฟมันพุ่งขึ้นมาพักตัวแล้วก็จ่อนะเหมือนจะ break high นะคุณจะมองว่ามันจะเป็นแนวต้าน แล้วมันจะไม่ผ่านแล้วมันจะเป็น double top เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ความสำคัญของ time frame เนี่ยกับ ความสำความสำคัญและความสัมพันธ์ของ time frame เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการ bias ทิศทางนะฮะ พอ เรียบร้อย
<laughs> โอเค ครับผม
ก็คือถ้า bias ทิศทางแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเราก็จะคิดเป็นแนวนั้นใช่ไหม time frame นั้น
ใช่พอเราพอเรา bias ทิศทางแล้วปุ๊บ <coughs> ทรงมันจะมาให้เราเห็นเองเทคนิคมันจะหลอกอย่างนี้แหละเหมือนสมมุติว่าตอนนี้บอกเฮ้ย อยากมีเมียเนี่ยชอบผู้หญิงนะขาวหมวยเซ็กซี่นมโตอย่างนี้นะนะ พอเราไปพอเราไปแอบอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะผู้หญิงคนอื่นนะจะดียังไงนะเราไม่เอาเลยนะตัวดำอะไรเงี้ยเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยนะต้องต้องขาว
<chuckles>
ป๊อก
อย่างเดียว
ป๊อกบอกเห็นภาพเห็นภาพตลอดเลย
เห็นภาพตลอดนะ ก็เห็นเนี่ยก็เพ้งก็ชอบส่ง
บรรยายเห็นภาพตลอด
ก็เพ้งก็ชอบส่งพรทับมาให้ดูอ่ะตอนกลางคืนอ่ะ
นะ <laughs> ไม่ผิดกลุ่มแล้ว
<chuckles>
อ้าวเพ้งดาวเพ้งแล้ว
ผมเหรอผมพูดได้ยินแล้วใช่ไหมได้ยินไหมได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว มีวิงด้วย
อ๋อ ไม่ผมใช้แต่ day นะผมก็เหมือนคล้ายๆป๊อกนะผมไม่ค่อยได้ดูแบบ จริงๆผมเล่นสั้นถึงสั้นมากนะแต่แบบคนชอบถามว่าเฮ้ยใช้ time frame เท่าไหร่ ผมนี่ตอบไม่ถูกเลยเพราะผมไม่เคยดูเลย <laughs> ผมก็เลยไม่รู้ผมใช้ time frame เท่าไหร่
อืม
ถามแบบเยอะมากแล้วผมเทรดหุ้นเทรดผมเทรดดีดีใช่ไหมคนชอบถามว่าใช้ time frame เท่าไหร่ในการเทรด
เดี๋ยวขอขอ
ผมนี่เฮ้ย
อืม
ขอแทรกขอแทรกเพลงนิดนึง
อ่ะ
คนที่มาถามเนี่ยนะเขาเขาเจอกับดักทางเทคนิค คนที่มาถามเพลงเนี่ย
อืม
มันเจอกับดักทางเทคนิค อันนี้เป็นกับดักเลย
คือ
กับดักนี้ก็คือว่า เขาคิดว่าความเขาคิดว่าการที่เขาจะเล่นและจุดแล้วจะได้เอ่อ ราคาดีๆจุดเข้าดีๆ ต้องมาจาก time frame แล้วบางคนคิดว่า
อืม
time frame เล็กมันเกิดก่อนก็จะเล่น time frame สั้นที่สุดเล็กที่สุดอีก อันนี้เป็นกับดักทางเทคนิคอืม
อืม อืม
ใช่ผมบอกเลยว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ เอ่อด้วยความสัตย์จริงนะ ที่ผมตอบไปทั้งหมดที่ผมเล่นห้านาทีและ day อะไรพวกนี้นะ ผมหาคำตอบให้กับคนที่เขาอยากได้คำตอบ ก็เหมือนที่ผมเจอแบบเพ้งนั่นแหละเขามาถามพอถามเสร็จปุ๊บ โอ้ยอะไรเนี่ยป๊อกไม่มี time frame แบบ เทพๆหรออะไรเงี้ยเขาคิดว่าเฮียเราไม่กระจอกนะคนบางคนก็ไปใช้ไปใช้
อา
time frame แปลกๆกว่าคนอื่นอย่างเช่น สองนาทีครึ่งสามนาทีสี่นาที เอามีนะมีนะ เพื่อที่เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะสร้างอัตลักษณ์หรือสร้างเอกเอกลักษณ์ขึ้นมาโดย
อืม
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยเออมันมันบาบาบานะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมก็เคยใช้เหมือนกันนะผมก็ใช้ทำผมก็ใช้
อา
time frame เจ็ดนาทีเพราะว่าป๊อกเจ็ดเจ็ดเจ็ดไงก็เลยใช้ time frame เจ็ดนาทีนะ
อ๋อ อย่างงี้นี่เอง
อ่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยเจ็ดนาทีไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยนะเพราะมันก็ คือมันมันเหมือนกันน่ะนะกราฟราคาเนี่ยมันเกิดจากการที่ราคาเนี่ย matching แล้วก็เกิดมาให้เราดูเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหนึ่งนาทีจะสามนาทีจะห้านาทีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกราฟราคามันเกิดจากในการ matching หรือเกิดจาก trigger ตรงนั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันเป็นการเอาราคาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมโนดูมามโนดู pattern ดูรูปภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเรื่อง
จริง
เรื่อง
จริง
อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง time frame เนี่ยเป็นกับดักทางเทคนิคอันหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ย ไม่เข้าใจแล้วก็ผ่านไม่ได้นะฮะอ่ะเพ้งเชิญต่อขอโทษทีที่แทรก
อืม
ไม่แต่จริงนะผมไม่ได้ใช้ time frame ผมดูว่า เหมือนว่าเทรนขาขึ้นแล้วแบบ day มาเริ่มขึ้นแล้วทรงเริ่มดีแล้วผมเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วอะผมไปดูไลน์ มีแรงซื้อผมก็ซื้ออะผมไม่ได้ดูกราฟรายนาทีอะไรเลยแต่คนถามเยอะมากถามเยอะจริงๆว่าแบบ
อืม
ผม day trade ทุกวันเลยทำไมต้องใช้ time frame เท่าไหร่ผมก็เออว่ะผมใช้ time frame เท่าไหร่บอกผมไม่รู้
อืม
จริงๆจริงๆอย่างเงี้ยเพ้งต้องตอบไปว่า
ผมไม่ได้ดูไม่ได้ดูกราฟเลยผมไม่ได้ดูกราฟตอนเทรดเลยนะ
จริงๆ จริงๆเพ้งต้องบอกไปว่าเพ้งใช้ time frame เอ่อ tick หรือไม่ก็ intraday ตอบแบบนี้ได้
ใช่ไหมผมก็แบบผมคือผมดูผมสมมติผมกันบ้านผมทำการบ้านวันนี้ผมเห็นแล้วว่าพวกนี้มันมีโอกาสขึ้นผมก็จะดูแล้วว่าถ้ามันเบรกตรงไหนผมจะเข้าผมจะดูราคาแค่นั้นเอง
สิ่งที่ อ่าอ่าเนี่ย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 คำว่าดูโอกาสขึ้นนะดูจาก time frame ไหนและตรงเบรกอ่ะดูจาก time frame ไหนเนี่ยมันเนี่ยเขาจะจี้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออ ผม
time frame เนี่ย
ใช่ใช่ผมไม่ได้ดูเลย ผมเห็นเป็นคนแบบ เตรียมซื้อมาเคาะมาผมเล่น ดี ดับเบิลยู ผมต้องเคาะนำอยู่แล้วอะผมตามไม่ได้แล้วเพราะมันจะยกไปก่อนผมก็จะเคาะนำก่อนอยู่แล้วอะ
อืม
ถามว่ารู้ได้ไง มันก็เหมือนเราดูพฤติกรรมอ่ะ มันมีทีท่าเฮ้ยโยน bid offer ปุ๊บตั้งใส่ bid offer ตั้งแล้วเติม bid ปุ๊บมันเคาะเวลามันมาปุ๊บมันก็ซื้อไปแล้ว
อ่าถ้าสมมติบอกว่าดู bid offer ดู ticker อะไรเงี้ยนะเพียงต้องตอบเพราะว่าผมดู time frame ก่อนหนึ่งนาทีครับ
หมายถึงว่าดูไปก่อน หนึ่ง นาที แล้วค่อยไปดูอย่างอื่นต่อ
ใช่เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า time frame ก่อนหนึ่งนาทีไงก่อนที่หนึ่งนาทีจะเกิดขึ้นน่ะเขาเรียกว่า
<chuckles>
time frame intraday หรือว่า tick chart เนี่ยที่เพ้งพูดเนี่ยคือเพ้งอ่ะดู
เออ
bid offer นะแล้ว bid offer มันก็จะมีการกระพริบกระพริบว่าเออเนี่ยมันโยนซ้ายฮะไอ้ถ้าเกิดเคาะขวามันก็ขึ้นเขียวมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบถ้าคนเขาโยนซ้ายมันก็จะแดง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 ถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่า
ใช่
time frame ต่ำกว่าหนึ่งนาทีตอบแม่งนี้ไปเลยจบ
อืม เข้าใจแล้ว <laughs> เจ๋งจริง
แต่เราแต่เราเราก็จะเลือกเลือก
Timeframe เสี้ยววิ
time frame วิ
เราเลือกจาก day จาก week อะไรมาดูก่อนดูแนวโน้มอ่ะแค่นั้นเอง
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม แล้วก็มาดูว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะไปหรือไม่ไป
เออผมเข้าใจผมเข้าใจที่เพลงพูดเพราะว่าผมผมก็
ป๊อปบอกนะจริงๆแล้วลองลองมาทุก time frame อ่ะมันไม่มีอันไหนเร็วเท่ากับตาเราเห็นถ้าเราเทรดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมตาเราเห็นก่อน
ใช่ถูกต้องตาเราเห็นก่อนแล้วก็แล้วก็ยายยายก็จะมาทัก
กราฟมาทีหลัง <laughs> จริงเรากำไรไปแล้วคนอื่นเพิ่งมาอ้าวซื้อเหรออย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเล่นสั้นมาก
อืม
ใช่ใช่กูถามมึงประจำเลยตัวไหนโอ๊ยขายไปแล้วมึงจะมาบอกทำหาเลยล่ะ
<laughs>
ก็มันแบบมันทวีคูณอยู่แล้วอะช่องหนึ่งห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะขอแค่ช่องเดียวก็พอแล้วอะ
อ่านี่เป็นข้อดีของการเทรด
อืม
ดี ดับเบิลยู ใช่ไหมสั้นๆอืม
ใช่
ใช่ผมเล่นแบบสามตัวใช่ไหมตัวละสองสามเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วอะ
อืมอ่า
อื้อฮือ
ก็เป็นวิธีการคิดที่ที่ดีนะที่ดีที่ดีเพราะว่าแต่ละสไตล์เนี่ยมันก็มีวิธีการลงทุนไม่เหมือนกันไงก็แค่ time frame ที่ไม่เหมือนกันก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าในสิ่งอื่นใดก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของทำการบ้านเนาะทำการบ้านไว้ก่อนแล้วเราก็จะเอาไว้เรื่องของจังหวะและว่าจังหวะเนี้ยเข้าหรือไม่เข้าเพราะอะไรนะครับโอ
อือ ๆ ๆ อืม
คราวนี้
เค
ขอแทรกนิดเดียวคราวนี้มันมีคนถามว่าแล้วถ้าสมมุติไม่สนใจ
ครับ ครับ
time frame ไม่รู้จัก time frame เลยจะเล่นแล้วกำไรไหม เออคำถามเนี้ย
ก็ กำไรสิ
ไปถามดรนิเวศใช้ time frame ไหน
Time frame year
<laughs>
ดรนิเวศบอกถ้าสมมุติ ถ้าสมมติไปถามดรนิเวศดรนิเวศไม่ได้ดู time frame ในกราฟเทคนิคอยู่แล้วถูกไหม
อืม
แต่ดรนิเวศใช้ time frame quarter เขาดูงบเพราะฉะนั้นดรนิเวศใช้
อืม
time frame quarter ครับนี่คือคำตอบเขาจะดูงบทุกๆไตรมาสแล้วก็
อ๋อ อืม
time frame งบสิ้นปีอาจจะดู time frame year เปล่าไม่รู้ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน
แต่จริง ๆ เขาก็น่าจะไปคุยกับเจ้าของบ่อย ๆ อยู่แล้วเปล่าครับ <chuckles>
ก็
ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ก็อันนี้ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาไปคุยบ่อยนะ
<chuckles> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เขาน่าจะแบบไปสัมภาษณ์บ่อยๆไงเขาจะได้เห็นแบบ Timeframe แบบเร็ว ก่อนก่อนที่จะครบสามเดือน
อืม
เป็นเยี่ยมกิจการหรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ไหมเป็น investor อะไร
อาจจะแบบว่าโทรเดียวอะไรอย่างงี้ หรือเปล่าหรือเปล่า
อ่า ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ก็เขาก็เป็นสไตล์เรื่องของการดูงบเนาะก็เขาก็ต้องต้องใช้เรื่องของจังหวะเวลาก็คือเลือกงบ
อืม
ทำการบ้านให้เสร็จเรียบร้อยถามผู้บริหารให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าลงทุน Timeframe อาจจะไม่ได้ส่วนสำคัญเลยก็ได้ถ้าอนาคตบอกว่าสดใสตอนนี้คนลงทุนก็คือลงทุนนั่นเองเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
โอเคอ่ะวันนี้มีสาระกันแล้วมีสาระกันแล้ว